มหัศจรรย์กัญชาเกิดมาเพิ่งรู้ความจริง เมื่อก่อนรู้เพียงเป็นสิ่ง เสพติดและผิดกฎหมายใครมีไว้ในครอบครองเป็นต้องถูกจับทุกราย
อันนี้จะเป็นพัสดุที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยส่งให้มานะคะ จะประกอบไปด้วย อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์กัญชานะคะ แล้วก็มีใบเอกสาร เดี๋ยวหยงจะอ่านข้อความให้ฟังนะคะ จะเป็นหนังสือราชการเรื่องการรับมอบส่ง มอบกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์นะคะ โดยกรมการแพทย์แผนไทยค่ะ ข้อความในหนังสือจะมีว่าข้าพเจ้านายปรีชาหนูทิม ตำแหน่งผู้อำนวยการกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพร เป็นผู้รับอนุญาตมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ห้าและจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ห้าและได้มอบอำนาจให้นางสาวธีราพรสังหร่ายตำแหน่งเภสัชกรปฏิบัติการและนางวีรยาเปรมปรีตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการเป็นผู้ส่งเมล็ดพันธุ์กัญชาแห้งจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเมล็ดคือถุงนี้นะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครส่งมอบให้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับวิสาหกิจชุมชนหนองม่องพารวยโดยมีนายทิพากรดีแดงเป็นผู้ดำเนินกิจการ โดยมีสถานที่มีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าชื่อตามโฉนดที่ของที่แก่งเลิงจานตรงที่แปลงนะคะ อ่าแล้วก็เป็นผู้มีรับอนุญาตมีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าโดยมีนายทิพากรดีแดงเป็นผู้รับมอบเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจึงร่วมลงชื่อไว้เป็นพยานหลักฐานทีนี้อันนี้เราก็จะลงชื่อค่ะ
มาปฏิวัติกัญชาเข้าใจไหมนะแต่ประชาชนทั้งชาติ ผมเองก็เคยผิดพลาด
เนื้อหาข้อความถูกต้องนะคะชื่อถูกต้องนะอันนี้ของพี่เซ็นที่ปากกาป่ะคะหรือไม่ปากกาให้ ผมจ้านี่ก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะผู้รับมอบค่ะ นี่จ้า
มหัศจรรย์กัญชาชีวิตนี้นะยังมีกัญชาเป็นยาวิเศษ มหัศจรรย์กัญชาโลกใบนี้นะเรามีกัญชาเป็นยาวิเศษ มหัศจรรย์กัญชาเกิดมาเพิ่งรู้ความจริง เมื่อก่อนรู้เพียงเป็นสิ่ง เสพติดและผิดกฎหมายใครมีไว้ในครอบครองเป็นต้องถูกจับทุกราย แต่บัดนี้โลกเปลี่ยนไปเราใช้กัญชารักษาโรคที่ร้ายแรง มหัศจรรย์กัญชา ถึงเวลาต้องปฏิวัติ เพราะพืชนี้คือโอกาสช่วยชนในชาติกู้ชีวิตแต่ไม่แพ้ แถมยังได้ผลชะงัด มะเร็งที่หนักขั้นคีโมฉายแสง ผู้ป่วยอ่อนล้าโรยแรงหันพึ่งกัญชายืดชีวาถึงหายขาด มาปฏิวัติกัญชาเข้าใจไหมนะแต่ประชาชนทั้งชาติ ผมเองก็เคยผิดพลาดร้องเพลงนอนตายใต้ต้นกัญชา แต่วันนี้ตาสว่างแล้วพี่เอ้ยน้องแก้วผมกราบขอ
ร้อยยี่สิบเมล็ดทีนี้เราจะแบ่งเป็น หกสิบนะคะพี่เต๋อขออนุญาตค่ะ
อืมอ๋อตัวนั้นเดี๋ยวอยู่ทั้งใต้ทั้งเทิง โอเค
อ่ะ
มาปฏิวัติกัญชาเข้าใจไหมนะแต่ประชาชนทั้งชาติ ผมเองก็เคยผิดพลาดร้องเพลงนอนตายใต้ต้นกัญชา แต่วันนี้ตาสว่างแล้วพี่เอ้ยน้องแก้วผมกราบขอขมา มหัศจรรย์กัญชา ชีวิตนี้นะยังมีกัญชาเป็นยาวิเศษ มหัศจรรย์กัญชาโลกใบนี้นะเรามีกัญชาเป็นยาวิเศษ